อี <coughs> เวนเอ้ยการตอบสนองของออร่าชิลช้าไปหน่อยนี่ชูรันเฮ้ยไม่เป็นอะไรใช่ไหมโชคดีที่ยังหายใจอยู่ ร่างวิญญาณไม่สิถ้าทำแบบนั้นชูรันจะตายใช้ออร่าชิล
อี
ลำแสงพิฆาต ใช้การโต้กลับของรังสีพิฆาตรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ได้สินะชูรันแต่ถึงอย่างนั้นจะให้ปกป้องคนที่สลบพร้อมกับสู้ไปด้วยก็คงลำบากทำยังไงดีล่ะเนี่ยมันจะระเบิดอีกแล้วเอ๊ะ
คุณเจ้าของครับไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
พวกนายมาที่นี่ได้ยังไงกัน
พอดีว่าพวกเราบังเอิญเจอคุณเจ้าของขับเข้าแล้วอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นพอดีนะคะ
แล้วยุนบอมนายล่ะ ผมต้องบอกว่านานๆจะได้รวมตัวกันหรือเปล่านะงั้นเหรออี
ถึงแม้อันที่จริงจะแอบตามคุณชูรันกับคุณเจ้าของขับมาเดทกันก็เถอะแล้วอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นพอดีทั้งที่คิดว่ามันน่าสนุกแท้ๆว่าแต่ว่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นคือพวกสัตว์ประหลาดที่เห็นใน battlefield ไม่ใช่หรอคะในการแข่งขันของคู่ปารีสกับเบอร์ลิน
ตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วนเกินไปเกินกว่าที่จะอธิบายพวกนายพาชูรันหลบไปก่อนไว้จัดการเสร็จแล้วจะอธิบายให้ฟังครับไอ้พวกไม่มีความภักดีแม้แต่ขี้เล็บ
พวกเราไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ก็มีค่าเท่ากันนี่คะที่นี่เองก็ไม่มี tanker ด้วยนะคะคุณเจ้าของครับ
ก็ได้ ไหนลองมาสู้กันดูหน่อยสิ ยี่ ขยายขว้างย่า กลับมา กลับมากลับมากลับมาฮะ เวนเอ้ยนี่ฉันต้องสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าเจ้าเกตนั่นจะปิดลงเลยงั้นเหรอถ้ารอจนเจ้าพวกนั้นมาถึงพื้นมันจะสายเกินไป เอาละนำทางไปเลยเจ้างู จุดหมายคือรูนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดบอกให้หยุดไง โถ่ยไม่เชื่อฟังเลยถ้าใช้ร่างวิญญาณทั้งตัวฉันจะสามารถบินได้ก็จริงแต่มันสิ้นเปลืองออร่ามากเกินไป ช่วยไม่ได้แล้วนะเปลี่ยนไปขี่ตัวอื่นดีกว่าเฮ้ย เจ้าพวกนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีต้องฆ่าให้หมดอย่างเดียวเลยงั้นเหรอลุยไปอีกครั้ง อาวุธวิญญาณ เร็วกว่านี้แข็งแกร่งกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้อีก อะ อาวุธ อีทำไมกันหนังของเจ้าพวกนี้ไม่ได้หนาเหมือนเจ้างูนั่นสักหน่อยเวนเอ้ยรู้แล้วเดิมทีไม่ใช่ว่าแทงผิวงูไม่ทะลุแต่หอกทนรับร่างอาวุธวิญญาณไม่ไหวต่างหากล่ะแต่เจ้าพี่น้องโมโลนั่นจะทำหอกที่ดีกว่านี้ออกมาได้เหรอถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้คงถือหอกออกมามากกว่านี้แล้วหรือต้องถือกิ่งไม้มาต่อสู้กันไปก่อนเอ๊ะ
โทษที ฉันมาช้าไปหน่อย ฉันเอาของขวัญที่จะให้นายมาด้วย